ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหิวแล้วต้องดูดูแล้วอาจจะหิวก็ได้นะครับวันนี้นะครับมีของฝากจากตี๋อ้วนอีกแล้วนะครับเรามีของมาแจกให้แฟนรายการเราอยู่เสมอนะครับวันนี้นะครับเป็น gift voucher มูลค่า500 บาทจาก Hot Pot แจกให้ฟรีๆนะครับนอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราหงส์นะครับ5สายแรกเท่านั้นครับอ้อแต่อย่าเพิ่งโทรตอนนี้นะครับผมยังไม่เปิดสายนะฮะให้ดูรายการจนจบก่อนไม่แน่อาจจะมีอะไรกุ๊กกิ๊กถามคุณในตอนท้ายหรือเปล่าต้องติดตามดูให้ดีนะครับแต่ว่าโทรมาเพียง5สายแรกนั้นนะครับที่ได้รางวัลนะครับ ช่วงหลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนสุน ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านตายแหมมาส้มตำมาหมุนนี่นะคุณผู้ชมมันนึกถึงงานวัดสมัยตอนผมยังเป็นหนุ่มๆอยู่ช่วงนั้นเนี่ยพากิ๊กพาอะไรก็แบบว่าไปเที่ยวกัน
สวัสดีครับพี่ตี๋อ้วน
สนุกโอ้ยสวัสดีครับ
อารมณ์ดีอย่างนี้ท่าทางจะหิวมาใช่ไหมครับ
แหมก็อารมณ์ดีสิเห็นร้านแล้วมันนึกถึงความหลังว่าแต่ว่าร้านส้มตำม้าหมุนของน้องเปรมเนี่ยถ้าเกิดคนแวะเข้ามาเนี่ยมีอะไรแนะนำบ้างอะ
ตอนนี้ก็จะมีเป็นหมูยอลวกจิ้มนะครับส้มตำปูไข่ดองต้มแซ่บเนื้อตุ๋นผัดหมี่โคราชแล้วก็ลาบแซลมอนครับ
ครับ โอ้ โอ้ยน่ากินทุกเมนูเลยนะ
พี่ตี๋อ้วนจะลองทำดูสักเมนูหนึ่งไหมครับ
โอ้ยมันจะดีเลยน้องเปรมถ้าเกิดว่าให้พี่ทำเนี่ยพี่คงเลือกเป็นลาบแซลมอนอะนะเพราะว่าพี่มีตัวช่วยมา
อ๋อได้เลยครับถ้างั้นเดี๋ยวเมนูอื่นผมจัดให้เลยนะครับ
ดีมากเปรม
ครับ
มาได้ร้านนี้ส้มตำม้าหมุนเปิดปิดกี่โมงอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ชั้น 2 โครงการพาร์คพลาซ่าซอยพัฒนาการ 20 นะครับ เปิด 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ ปิดวันทุกวันพุธนะครับ
แวะมาได้เจ้าของร้านก็น่ารักด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีนี่ครับซอสผงปรุงรสลาบแล้วก็น้ำตกนะครับที่ผมทำเมื่อกี้
ครับ
จากง่วนสุดนะครับมอบให้1กระเช้านะครับกับพริกไทยตรามือที่1สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยตรามือที่1ย่านนี้มีของอร่อยนะครับวันนี้มาแถวศาลาแดงนะครับคุณผู้ชมศาลาแดง1เนี่ยมีร้านทรีคริปเปอร์ผมมาแอบมาซื้อขนมร้านนี้ไปกินโดยไม่เปิดเผยตัวหลายครั้งสิ่งที่ชอบร้านนี้ก็คือมาการูนนะครับหรือบางคนอาจจะเรียกมาการองก็ได้ถ้าฝรั่งเศสหน่อยก็มาการองถ้าเกิดว่าไทยๆก็มาการูนนะฮะที่นี่มีประมาณ40กว่ารสชาตินะฮะเดี๋ยวมาลองดูมาการูนแล้วก็อาหารอื่นๆอีกเยอะเลยครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
สวัสดีครับ
แนะนำก่อนอันนี้น้องพลอยใช่ไหมฮะดูแลเรื่อง
ขนมค่ะของร้านนี้
ขนมในร้านนี้หมดเลยอันนี้คุณ
ใช่
ใช่
โอ
ครับ
ดูแลเรื่องอะไรครับ
อาหารครับ
อาหารนะฮะ Tree Keeper เกี่ยวอะไรกับต้นไม้ฮะร้านนี้
จริงๆแล้ว Tree Keeper เป็นชื่อนกอะครับ
ฮะ
แต่ว่าต้นไม้ต้นเนี้ยถ้าเกิดมองเห็นอยู่ตรงนี้
ต้นไม้ทองแดงเนี่ยนะฮะ
มันมีอยู่ในร้านตั้งนานแล้วนะครับเราก็เลยพยายามหาอะไรที่มันจะมาเข้ากับชื่อต้นไม้ในร้านนี้ก็คือ
อ๋อ ตอนที่มัน renovate ใหม่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ได้ ใช่ใช่ก็เลยได้นกชื่อ Tree Keeper ซึ่งนก Tree Keeper เองเนี่ยชอบเก็บสะสมอาหาร ก็เลยเอาชื่อนี้แหละมาเป็นชื่อร้าน
เอาชื่อนี้เลย ตกลงมันเรียกมาการูนหรือมากะลองครับ
มันเรียกได้ทั้งสองอย่างอะค่ะไม่ก็มากะลูนหรือว่ามากะลองอะค่ะแต่ว่าของพลอยจะต่างจากที่อื่นคือของพลอยจะกรอบนอกนุ่มข้างในอะค่ะและไส้พลอยจะไม่ทำจากบัตเตอร์ครีมค่ะจะทำจากช็อกโกแลตแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผลไม้ก็จะเอาน้ำผลไม้อะค่ะมากวนทำเป็นไส้
อ๋อ อยากรู้จังเลยว่าไอ้ขนมชนิดเนี่ยมันใช้เวลาทำนานไหมฮะ
แต่ละรสใช้เวลาทำ3 วันนะคะ
3 วันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ3 วันนานมากค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วทั้งร้านเนี่ยใครที่จะมากินมาการูนผมเห็นสีเยอะมากรสชาติเยอะมากมีทั้งหมดกี่รส
40 กว่ารสอะค่ะ
40 รส ถ้าเกิดคนมาร้านเราเนี่ยต้องสั่งอะไรฮะ
คือส่วนใหญ่ลูกค้าชอบทานเนื้อที่นี่ครับก็คือเราจะใช้เนื้อวากิวทุกอันเลยทุกประเภทซึ่ง
เนื้อ
ชั้นระดับมันเนี่ยคือ Marble Score เนี่ย 5 ถึง 6 เหมือนว่าก็จะมีมันแทรกที่ไม่มากไม่น้อยเกินไปคือสเต็กที่ร้านในจานละ950ครับ
150
เรามีคอนเซปต์ว่าเราไม่อยากขายอาหารราคาเกิน1,000 บาทเป้าหมายของเราคือเราอยากเสิร์ฟ homemade ให้แบบดูหรูหราขึ้นมาหน่อยแต่ในราคาที่ก็ homemade เหมือนเดิม
โอ้คุณผู้ชมครับได้แล้วฮะมื้อนี้น่าจะเป็นมื้อหนึ่งที่อร่อยนะฮะเพราะว่าน้องโอก็ให้มานี่สลัดปูอะโวคาโดแล้วก็นี่ครับวากิวออสเตรเลียนโอ้โหน่ารับประทานมาก แถมที่นี่เนี่ยนั่งแล้วบรรยากาศดีมีปลาจูบกันด้วย <laughs> น่ารักจริงๆเอาละตอนนี้ผมก็ขออนุญาตทานนี่นะฮะผมจะกินแบบว่ายังไม่ราดน้ำซอสเกรวี่ก่อนผมสั่งแบบว่า medium well เกือบจะสุก นุ่ม หอม มันเหมือนนี่มันเป็นละลายในปากเลยนะผมว่าเวลากินไม่ต้องรีบเหมือนผมก็ได้ค่อยๆละเมียดก็ได้นะฮะเนื้อเขานุ่มมากเนื้อนุ่มไม่นุ่มนี่เวลาหั่นเรารู้เลยนะ เวลาเราไปสั่งวากิวที่ไปเป็นยากินิคุนะฮะมาบางๆเนี่ยยังเป็นพันเลยอันนี้หนาๆทั้งก้อนเลยทานคู่กับสลัดปูอะโวคาโด มาที่มากะลองดีกว่าเนี่ยมีหลายสีครับคุณผู้ชมมีทั้งชาเย็นใบเตยรสโอ้โหเต็มไปหมดเลย แล้วแต่เลือกนะฮะแต่วิธีการมาแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเกิดมาซื้อทานเนี่ยสุ่มไปก่อนอย่างละสีชอบสีไหนแล้วจดเอาไว้นะฮะ มันนุ่มหวานตายกินของหวานแล้วกลับมาของคาวอีกแล้วมันแหม ถ่ายรายการก็อย่างเงี้ยคุณผู้ชม <laughs> นอกจากเมนูที่แนะนำเนี่ยมีอีกเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด 10:30 ปิดบ่าย 2:30 นะครับ แล้วอีกที 5:30 ถึง 4 ทุ่มครึ่งแต่เบเกอรี่เปิดตลอด
อ๋อเบเกอรี่เปิดทั้งวันเลยนะฮะแล้วอยู่ตรงไหนแล้วครับ
ครับ
อยู่ศาลาแดงซอย 1
นะแวะมาทานได้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็เวิลด์แก๊สมอบให้นอกจากนั้นยังมีถังแก๊สบรรจุ15กิโลจากเวิลด์แก๊สมอบให้อีก1ถังไว้ทำอาหารอร่อยๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ปกติสั่งแก๊สร้านไหนครับ
บิ๊กก๊าซอะค่ะ
บิ๊กก๊าซนะครับเดี๋ยวเราไปมอบโชคกันเลยครับร้านทรีคริปเปอร์นะครับบอกว่าสั่งแก๊สนะครับร้านบิ๊กก๊าซนะครับอยู่เจริญกรุง107นะครับวันนี้เราก็มามอบเงินให้กับพี่พัฒน์ใช่ไหมครับรับไปเลยจากเวิลด์แก๊สนะครับ 1,000 บาทครับ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอยธูปหอมพลังทิพย์สองคำจำง่ายๆพลังทิพย์พลังทิพย์พันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้น น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้ ช่วงรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี55สวัสดีครับเจ๊พัน
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมคะ
ผมก็สบายดีเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก่อนมาจี้เซ้งลำปางเนี่ยนะครับร้านขายยาของเจ๊เนี่ยผมไปนั่งรถม้าลำปางมาโอ้โหแอลเมืองลำปางชอบมากเลยอะ
ดี พูดถึงมารับมุกเจ๊ให้ทันนะ
เอามีมุกเหรอครับ
ค่ะ
ไหนถามมาเลยครับ
มาอะไรสีแดง
ม้าอะไรสีแดง <laughs> ไอ้คันเมื่อกี้ที่ผมนั่งเนี่ยห่อผ้าสีแดงคนขับก็สีแดงใช่ไหม
เออไม่ใช่ผิด <laughs> มะเขือเทศ
ม้าเขือเทศ นี่ครับผมมีผลิตภัณฑ์โบตันมอบให้ด้วยนะครับแล้วถ้าจะไปกินอะไรอร่อยอร่อยนี่นะฮะต้องไปร้านไหนครับ
ค่ะ ข้าวซอยอิสลาม
ข้าวซอยอิสลามตอนพูดเบาแต่ตอนตีหัวเราะฮ่าๆเลย
<laughs>
ขอบคุณร้านข้าวซอยอิสลามนะครับอยู่ปงสนุกลำปางแวะมาทานได้อร่อยมากเลยนะครับส่วนใครอยากได้ Suzuki Smash นะครับแล้วก็มือถือเนี่ยลุ้นได้ทุกเดือนนะครับและในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเตรียมตัวลุ้นทองคำกันนะครับเหลือเวลาเดือนกว่ารีบส่งกันเข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบสชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสครับเขาสมทบไปจับกันใหม่อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกติกานะครับ สนับสนุนโดยรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปี55